นี่นะคะข้าวเหนียวของเราสุกแล้ว แล้วเขาก็จะเหลือเนื้อที่ไว้ให้เราโรยหน้ากะทิพอดีเลยค่ะ ราดลงไปเลย ราดเบาๆนะคะ ถ้าราดแรงไปเนี่ยเดี๋ยวข้าวเหนียวจะเป็นรู นี่ค่ะก็จะได้เต็มถาดพอดี
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำข้าวเหนียวหน้านวลสูตรนี้เต็มถาด 11x11 นิ้วนะคะ จะเริ่มจากการทำตัวข้าวเหนียวก่อน ดูส่วนประกอบกันได้เลยค่ะข้าวเหนียวเขี้ยวงู 600 กรัม กะทิกล่องสำเร็จรูป 300 กรัม น้ำเปล่า 300 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำข้าวเหนียวเขี้ยวงูมาเทใส่ลงไปในถาด 11x11 นิ้ว จะใช้เป็นข้าวเหนียวเก่าหรือใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้ได้ผ่านการแช่น้ำมาแล้วเป็นเวลา 3 ชั่วโมง แล้วเราก็มาปรุงกะทิค่ะ ใส่กะทิลงไป ต่อด้วยน้ำเปล่า น้ำตาลทราย สุดท้ายคือเกลือป่น คนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย พอละลายดีแล้ว เราก็นำมาเทราดลงบนข้าวเหนียวเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยข้าวให้หน้าเรียบเสมอเสมอกัน นำขึ้นนึ่งค่ะ วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ปิดฝา ใช้ไฟแรงในการนึ่งเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ตอนนี้วิก็ได้นึ่งข้าวเหนียวครบเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ต้องปิดแก๊สแล้วก็ยังไม่ต้องเปิดฝาเลยค่ะ ให้มาทำในส่วนของกะทิหน้านวลเพื่อที่จะเอาไปโรยบนหน้าข้าวเหนียวนะคะ เตรียมกะละมังผสมมาค่ะ ใส่กะทิกล่องสำเร็จรูปลงไป 700 กรัม ต่อด้วยแป้งข้าวเจ้า 120 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม และสุดท้ายเกลือป่น 1 ช้อนชา คนผสมให้ทุกอย่างละลาย พอละลายดีแล้วเราก็เอาไปราดบนหน้าข้าวเหนียวได้เลยค่ะ เบาไฟนะคะ ให้เหลือไฟอ่อนๆเลย ไอน้ำจะได้ไม่ลวกแขนค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวของเราสุกแล้ว แล้วเขาก็จะเหลือเนื้อที่ไว้ให้เราโรยหน้ากะทิพอดีเลยค่ะ ราดลงไปเลย ราดเบาๆนะคะ ถ้าราดแรงไปเนี่ยเดี๋ยวข้าวเหนียวจะเป็นรู นี่ค่ะก็จะได้เต็มถาดพอดี ปิดฝา แล้วเราก็ใช้ไฟกลางนึ่งต่อไปอีกเป็นเวลา 20 นาที พอครบ 20 นาทีแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เปิดดูขนมของเรากันค่ะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ ฟูเต็มถาดเลย เอาลงจากความร้อนเลยค่ะ พอเย็นตัวลงสนิทดีแล้วเนี่ยก็ให้เรานำมาตัดออกเป็นชิ้นๆ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด 25 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวหน้านวลของเรามันก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะชั้นนี้ข้าวเหนียวชั้นนี้กะทิหน้านวล ชิมกันได้เลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะข้าวเหนียวนุ่มหน้ากะทิก็นุ่มแล้วรสชาติความหวานความมันเนี่ยกำลังดีเลยนะคะอยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูค่ะเมนูนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ